อยู่กับโหมด Knowledge Royal Battle Royale ฉบับ Arena Breakout มึงให้กูเกิดตรงนี้บ้าปะเนี่ย แล้วกูฟาร์มไหนอ่ะ โอ้กว่าจะได้วิ่งถึงสักที่บนโลกใบนี้ แม่งมีปืนมายิงกูแล้ว ใครดูถึงตอนนี้ก็กดติดตามเลยไป ถือว่าช่วยๆกัน ไม่รู้ โดนยิงซะ ดู ไอ้เหี้ยพื้นที่ฟาร์มอยู่ไหนเนี่ย แม่งคนที่อยู่ในนี้ก็เอาปืนมายิงสา กองบนเสี่ยงโดนยิง โอ้กอง โอ้ ปืนปืนปืนแมวปืนลูกซองแมวปืนลูกซองเยี่ยมเลย เลเซอร์ให้มันไหม ซองอะไรนักหนา ลูกซอง เปิดมาลูกซอง โอ้ยปืนนะ ปืนกลปืนกลปืนกล อย่างน้อยก็พอดูมีอนาคตวะ แจ็คแช็ค ปิดเป็นแม็กใหญ่ 60 นัดเสียงคน กระสุน ไหนละคน ว้าย แหลกเหลือเกิน ปืนกล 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 น่าจะฟาร์มได้แค่นี้ ไป เฮ้ย เอาอีกสองอัน ไอ้กล่อง เฮ้ย เกาะ อย่างน้อยก็พอดูเป็นเกาะ แล้วนะ เสียงขึ้นจมูก เดี๋ยวไม่ที่ สโคป กระเป๋า เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ กิน กินได้กิน มาไปเลย ไปไหมเนี่ย ปืนกากๆ ง่อยๆ แจ็คแท็ก กุญแจ ISO คีย์ จะมีประโยชน์นะจ๊ะ ยังไปเจอสงติงแน่นอนนี้ วง ได้อยู่ แอร์ดรอปใกล้ๆ ด้วย เอานี้ก่อน นี่น่าจะแจ่มกว่าเยอะ ได้ โอ้แหละ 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 เรียบร้อย เป็นลม ไม่บอกด้วยว่าใครฆ่า เหมือนยิงอะ